โยโย่แบบมีความรู้สึกยังไงบ้างครับโยโย่
ก็ตื่นเต้นครับผมเพราะว่าตั้งแต่เช้าที่ที่มาถึงเนี่ยคนเยอะมากนะครับผมเพื่อนๆที่มาร่วม cast หลายคนมากครับผมแล้วก็เข้าไปด้วยด้วยความที่แบบโย่เนี่ยเป็นคนแรกศูนย์ศูนย์หนึ่งเลย มันก็เลยกดดันนิดนึงที่ไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างหรือว่าต้องเจอกับอะไรบ้างพอเข้าไปก็แบบมีคณะกรรมการหลายท่าน แล้วก็ได้พูดคุยก็รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นครับผม
ครับผมฝากแฟนๆที่ติดตามโยโย่เนาะให้กำลังใจโยโย่หน่อยครับ อาจจะเป็นแฟนๆในแบบ
ได้ครับ
Miss เอ่อ Mister Supranational นะครับผมให้ติดตามโยโย่กันนิดนึงครับ
มิสเตอร์ซูเปอร์
และก็เพียงนาวาด้วยครับ
ได้ครับ ครับผมสำหรับแฟนๆนะครับทางซีรีส์วายนะครับผมก็แล้วก็รวมถึงแฟนๆของเอ่อ Supranational Thailand นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็มา cast นะครับ รอบนี้เป็นรอบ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 แรกที่มา cast จริงนะครับ ทั้งหมดร้อยกว่าคนนะครับ แล้วก็จะมีเข้ารอบต่อๆไป ฝากติดตามแล้วเป็นกำลังใจให้โยด้วยนะครับผมทำให้เต็มที่ครับ
ครับฝากให้กำลังใจกับโยโย่ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่
เยี่ยมเยี่ยมครับโยโย่โยโย่
สวัสดีครับ